ไปเกิดก่อนกัน
ไก่
หรอเออกูก็ไม่รู้ถึงถาม
ใช่ เอา เอาก็แบบ เขาบอกว่า
ก็ก็
เอาก็
ก็ถามไม่รู้
เอาก็เขาบอกว่าในในไก่อะมันมี เอ้ยในไข่มันมีเซลล์ไก่อยู่ เพราะฉะนั้นไก่ก็ต้องเกิดก่อนไข่
เอ้าแล้วไก่เกิดมาจากอะไรอ่ะ
เกิดมาจากเซลล์ที่ครั้งแรกเลยที่โลกสร้างขึ้นมา
อ๋อโอ้โหโอ้โหเออมันไปไม่ถูกเลยที่เกียจไปอ่ะ
อู้มันมา อู้มันมาแล้วนี่มันมาแล้วนี่อุ้ย เสียงอะไร ตกใจ มันมา เอ้ย
อย่าบังเราดิมองไม่เห็นเลย
โอ้ย เราล่วง ทำไมไปคนเดียว
โอ้ยโดนลุมโดนลุมมันนึกว่ากระพือจะโดดตามมาเฮ้ยสีฟ้าสีฟ้ากำลังไปหลอยแล้ว
ดี อ้าว
Gafew วิ่งมาบังแถมยังไม่หลบยังไม่โดด
โอ้ย เรารู้สึกฟาสบิตไม่ชินเลยในเวอร์ชันนี้
เดี๋ยวก็ชินเล่นไปเรื่อย
เราชินกับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม มากกว่า
ๆอืมหนึ่งจุดเออเราไปดูคลิปหนึ่งมาเขาบอกว่าหนึ่งจุดสิบแปดนั่นแหละดีสุดแล้วเอ้ยหนึ่งจุด
ไม่ ช่วยด้วย อ่ะ
<laughs> ใครมันสร้างทางวะ
เราติด เราติด จะกลับ
เฮ้ย Gafew สู้มันเดี๋ยวเรายืนดูโอ้ไม่นะ Gafew
โอ้ไม่นะ มันมาบ้านแล้ว มันมาแล้ว
มาแล้ว
ไอ้ข้าว มันไปบ้านแล้ว
ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก
ลอยหลัง โอ้ย
เอาเอา Gafew ฆ่าได้เฮ้ยใครมา
ใช่แล้ว
นี่
ยี่ เสียง ยี่
<laughs> ไดโนเสาร์ตัวสีเขียว
เอ็งเอ็งจำไอ้ตัวสีเขียวนั่นได้ไหม ยี่
แอง
ยี่ คลิปนี้ท่านผู้ชมจะหาว่าพวกเราเมากัญชากันไหมเนี่ย โอ้ ขำทั้งคลิปเลย โอ้ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเลยเพื่อน ไปเลย ไปเลย อืม อย่างคนอย่างเองต้องต่อไปได้อยู่แล้ว ไปเลย บุก บุก
อย่าให้เห็นล่วงนะ
บุกบุก อ้า
<laughs> ยังพูดไม่ได้ค่ะคำอย่าให้เห็นล่วงนะ
ขุด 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 ขุดเลย เร็วๆ
เดียวนิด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 เดียวนั่นนะไม่ได้เอาขวานไป
โอ้ ตีบ้านเขาแต่ไม่ได้เอาขวานไปทำตัว
เออ
โอ้โห แม่
มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยแบบขุดขุดบล็อกถึงถึงตัวบ้านและถึงเตียงและ
เอ้ย
ต้องมาตี
โอเค มา มา ต่อต่อต่อ มันมาแล้ว
โอ้ย ป่า
กาจอ
ยืนเอ้ยมาแล้วมันยืนตบแปะกันตั้งนาน Gafew ไม่มาช่วยเลย
เอ้ยต้องปีนบันไดถึงจะได้ เพราะมันจะขึ้นมาที่บันได
เออ เฮ้ย Gafew ตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้าน
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่าตายยังตายแล้ว
ตายซะไปเร็ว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 
ทำไมสีฟ้าโอ้สีฟ้าหมดทีมแล้วเหรอ เห็นมาห้าวจัดหน้าบ้านสีขาวตายแล้วล่ะ
เอ้ยแม่ง
Gafew ตกง่ายจังเลย ร่วง โอ้ย
ล่วง
โอเค
โอ้ยระเบิด แม่
ต้องสู้กับมันอีกนานไหมเนี่ย
นาน จนกว่ามันจะมีคนมาหลอยบ้านพวกมันอะ
อืม
ไปเลยไปเร็วไปเร็วสิบหกบล็อกเพียงพอแล้วนี่
โอ้ย โอ้ย Gafew ทำอะไรอยู่
อันตราย
Gafew เออ
โอ้ยล่วงไม่นะ
เฮ้ย Gafew มันอยู่บ้านเราแล้ว no
เดี๋ยววิ่งไปตี
no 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 no
no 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 ไม
โอ้
่
Gafew ทำอะไรอยู่ ไม่เป็นไร Gafew กับ
สิ่งที่ต้องเตรียมไปในการไปสู้ก็คือขวานนะ
แล้วมันก็กันบ้านด้วยหิน
เออจริง
ตอนหยิบขวานไปกันบ้านด้วยหินตอนหยิบขวาน โอ้ยลิ้นพัน
แย่งจริง
หรอ
ใช่ โอ้ของเกิดช้าโอ้ ไอ้ข้าวแย่งของอีก
ขอทองก้อนหนึ่งดิ โอเค เอ้าขอก้อนหนึ่งปุ๊บมันเกิดให้อีกก้อนหนึ่ง ทองเกินนะโยนทิ้งไว้ให้ นี่ถึงเนี่ย ถึงนะ อืมเหมือนจะไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึง เอ้าไปคนละบ้านกันเลย
ก็ไปสิมาเร็วมาเร็ว มาเร็วทีนทีเร็วมา เร็วเข้าทีนที
เดี๋ยวเราจะวิ่งวิ่งไปแล้วขว้างระเบิดเองก็อยู่ข้างบนไปก่อนนะ
นี่ไงไปเร็วขว้างระเบิด เอ้ามันตามหลังเองอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเองรออยู่ข้างบนเดี๋ยวเตียงระเบิดแล้วเองก็ โอเคเออดีมาก
เอ้าแล้วมันอะเอ้า
เฮ้ยเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง
เอ้าอีกตัวหนึ่งหายเอ้าเฮ้ยมันจะไปบ้านเราแล้ว
no เฮ้ยเราฆ่าตัวตายก่อน Gafew ไปสกัดไว้ก่อน
ไม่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  ไม่ไม่ทัน
เฮ้ย
โอ้ย
บ้านแตกอีกแล้ว
โอ้น่าเบื่อ
ปกติออก แตกทุกตาบ้าน ไม่มีตาไหนที่ไม่แตกตอนตอนชนะบ้านยังแตกเลย
โอ้แต่มันจะเสียโอกาสฟรีๆไปหนึ่งโอกาสไงล่ะ ฟาร์มของบ้านลิงแป๊บ ของรักของข้า พอเตียงแตกแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่กล้าฟาดบิดเลยครับ ใช่ครับ
จะตีสีเขียวอะแต่บล็อกไม่พออะ แย่ว่ะ
จะไปเอาเพชรอะแต่ไม่รู้บอกจะพอป่ะ
เฮ้ย Gafew ต่อ ทางหนีไว้ดีกว่ากลัวสีเขียวอะ สีเขียวจะมาไหม
บ้านเราแตกแล้วจะกลัวอะไรมาคงไม่มาตีเราแล้วแหละ
มันจะมาฆ่าเรานะสิต่อทางไปบ้านมันขนาดนี้
ไอ้ก็ไปตีสีเขียวไงเออสีเหลืองตั้งในหมดเลย
ใช่มันมาแล้ว
มันมาแล้วเอ็งก็กลับมาเร็วเข้าเราไปช่วยเอ็งไม่ทั้นนะ
เอ ย อุ้ย อุ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวแบกเองอะ